ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาตามที่ได้เกิดการสู้รบแนวชายแดนไทยกัมพูชาศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองขอสรุปผลการปฏิบัติการที่สำคัญดังนี้ สถานการณ์ในห้วงคืนที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชา ระดมโจมตีต่อช่องบกช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี โดยเฉพาะเนิน หกเจ็ดเจ็ด ด้วยฝูงโดรนกว่า แปดสิบ เที่ยว ใช้จรวด BM-21 โจมตีเพื่อเข้ายึดภูมะเขือใช้รถถังและอาวุธเล็งตรงยิงจากที่ตั้งบนเขาพระวิหารต่อกำลังฝ่ายเราบริเวณสถูปคู่และห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ฝ่ายเรายิงทำลายที่ตั้งแอนตี้โดรนบริเวณทิศใต้ช่องจอมเพื่อสนับสนุนการกวาดล้างกัมพูชาบริเวณสวนมะม่วงที่ปลูกล้ำเส้นปฏิบัติการเข้ามาบริเวณช่องระยี ฝ่ายกัมพูชาใช้จรวด BM-21 ระดมยิงบริเวณปราสาทคนาโดยไม่คำนึงถึงกำลังฝ่ายเดียวกันที่วางกำลังต้านทานการเข้าควบคุมพื้นที่ของฝ่ายเราการอพยพประชาชนปัจจุบันได้จัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวรวมทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบหก จุดผู้เข้าพัก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด คนประกอบด้วยอุบลราชธานี สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบห้า คนจังหวัดศรีสะเกษ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ด คนจังหวัดสุรินทร์ หกหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบหก คนและจังหวัดบุรีรัมย์ หกพันหกสิบสาม คน เปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับประชาชนกลุ่มเปราะบางจำนวน เจ็ดสิบห้า จุดผู้เข้าพัก สี่พันสามร้อยห้าสิบ คนประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนจังหวัดสุรินทร์ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คนและจังหวัดบุรีรัมย์ ห้าร้อยเก้า คน กองทัพภาคที่สองจัดกิจกรรมแสดงดนตรีหนังกลางแปลงเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจและจัดกิจกรรมสันทนาการให้กับเด็กเช่นการแข่งขันกีฬาบ้านบอลวาดภาพระบายสีมุมของเด็กเล่นเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดให้กับพี่น้องประชาชน กองทัพภาคที่สองขอให้ความเชื่อมั่นว่าจะดำเนินทุกมาตรการเพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยและรักษาอธิปไตยของชาติอย่างเต็มกำลัง
เรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองขอสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อกรุณาทราบดังนี้ สถานการณ์ในห้วงคืนที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชาระดมโจมตีต่อช่องบกช่องอันม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีโดยเฉพาะเนิน หกเจ็ดเจ็ด ด้วยฝูงโดรนกว่า แปดสิบ เที่ยว ใช้จรวด BM-21 โจมตีเพื่อเข้ายึดภูมะเขือใช้รถถังและอาวุธเล็งตรง ยิงจากที่ตั้งบนเขาพระวิหารต่อกำลังฝ่ายเราบริเวณสถูปคู่และห้วยตามาเลียอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ฝ่ายเรายิงทำลายที่ตั้งแอนติโดรนบริเวณใต้ช่องจอม สนับสนุนการกวาดล้างกัมพูชาบริเวณสวนมะม่วงที่ปลูกล้ำเส้น ปฏิบัติการเข้ามาบริเวณช่องระยี ฝ่ายกัมพูชาใช้จรวด BM-21 ระดมยิงต่อบริเวณปราสาทคนา โดยไม่คำนึงถึงกำลังฝ่ายเดียวกันที่วางกำลังต้านทานการเข้าควบคุมพื้นที่ของฝ่ายเรา การอพยพประชาชนปัจจุบันได้ศูนย์พักพิงชั่วคราวรวมทั้งสิ้น จำนวน หกร้อยเก้าสิบหก จุด มีผู้เข้าพักจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด คน ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน สองหมื่น เก้าพันแปดร้อยหกสิบห้า คน จังหวัดศรีสะเกษจำนวน เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ด คน จังหวัดสุรินทร์จำนวน หกหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบหก คน และจังหวัดบุรีรัมย์ หกพันหกสิบสาม คน เปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับประชาชนกลุ่มเปราะบางจำนวน เจ็ดสิบห้า จุด มีผู้เข้าพักจำนวน สี่พันสามร้อยห้าสิบ คน ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน จังหวัดสุรินทร์ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน และจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน ห้าร้อยเก้า คน กองทัพภาคที่สองได้จัดกิจกรรมแสดงดนตรีหนังกลางแปลงเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ และการจัดกิจกรรมสันทนาการให้กับเด็ก เช่น การแข่งกีฬา เล่นบอล วาดภาพระบายสี มุมของเล่นเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดให้กับพี่น้องประชาชน กองทัพภาคที่สอง ขอให้ความเชื่อมั่นว่าจะดำเนินทุกมาตรการเพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยและรักษาอธิปไตยของชาติ